สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็รับหน้าที่ในการเอาขวดเปล่ามาใส่ในเครื่องรีไซเคิลนะครับ ตอนนี้กำลังรอต่อคิวอยู่ นี่ด้านข้างนี้มีร้านไวน์ ที่นี่ไวน์แบบเป็นพันเป็นหมื่นยี่ห้อเลยนะฮะ ดูนะฮะ แล้วแต่ละยี่ห้อนี่แบบถูกมากอะ่ะ คือไปบ้านเรานี่โดนภาษีเยอะมากนะ ที่นี่นะ มีบางขวดนะ ไม่ถึง 100 บาท ไม่ถึง 100 บาทไทยก็มีนะครับไวน์ที่นี่ ถ้าเกิดใครที่ชอบไวน์ก็ฟินเลยนะฮะ มาอยู่นี่ก็อาจจะได้กินทุกวันอะไรอย่างงี้ อ่ะ ถึงตาผมแล้วนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเลื่อนไปข้างใน วันนี้มีหลายขวดเลยนะฮะ ถือไม่ถนัด อ่ะ ต้องถือไปด้วย ถ่ายไปด้วยนะฮะปึ๊บ โอ้มันเข้าไปลึกมากเลย เอาผิดจังหวะ เอาใหม่ เห็นนะฮะ มันเข้าไปลึกมากเลยฮะ นี่ อันนี้ขวดเบียร์เหมือนลูกระเบิดนะฮะ มีไอ้นี่ มีฝาแบบที่เปิดมันเป็นแบบดันแกลกแล้วมันจะดังเป๊าะ อันนี้คือเงินที่เราจะได้นะครับ ไหนอ่ะ นี่นะฮะ 1.73 ยูโร เราก็กดรับ แล้วมันก็จะมีสลิปมาให้ โอเค finish ฮะ No, no, he gone. แล้วเราก็จะเอามา donate นะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่า อันนี้บริจาคสำหรับคนยากไร้นะครับผม เออ ประเทศนี้ใช้ได้ <laughs> มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะ โอเค เดี๋ยวผมไปต่อนี่ ซื้อของไปเยอะแยะเลย ว้าว You got beer? You buy? You โอ้มีคนซื้อเบียร์ไปด้วย โอเค โอเค ไปแล้วนะ We finish? โอเคครับ บ๊ายบาย